สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับของดีอีสานบ่ายKruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ทำสามอย่างบอกลาความจนจาก หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สามอย่างที่หลวงปู่สอนอยู่เสมอถ้าทำสามอย่างนี้บอกลาความจนได้ นั่นก็คือหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานท่านผู้ฟังครับ คาถาที่หลวงปู่มอบให้อธิษฐานวัตถุมงคล ให้ภาวนา คาถานี้ดีนักแล นั่นก็คือคาถาที่ว่า มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา บทนี้มีความหมายว่า ขอนอบน้อมท่านผู้ที่หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งหลาย ขอนอบน้อมวิมุตติธรรม ธรรมอันหลุดพ้นคือพระนิพพาน และภาวนาอีกบทคู่กันก็คือ ราหุสุริยังจันทังปมุจสุ หมายถึงพระราหูคือโมหะ คือความมืดครอบคลุมหุ้มโลก หุ้มจักรวาล บทนี้ภาวนาให้พระราหูคลาย ปลดปล่อยให้ชีวิตสว่างไสว ดังพระอาทิตย์ และพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ ตั้ง และท่านตั้งชื่อว่าคาถาพลิกแผ่นดิน โดยสรุปท่องนะโมสามจบแล้วต่อด้วย บทอิติปิโส พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า พระพรหมเทพเทวดา แล้วจะสวดดีมาก ให้สวดสามถึงเก้าจบแล้วท่องคาถาของหลวงปู่ศิลา ว่า มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปมุจสุ ให้สวดสามถึงเก้าจบ แล้วก็ต้องทำตามสามข้อนี้รับรอง หนีความจนได้ นั่นก็คือหมั่นหาหมั่นทำแล้วก็หมั่นทาน เปิดคำสอนคาถาพลิกแผ่นดินของหลวงปู่ศิลาครับ นำทางชีวิตผ่าวิกฤต น้ำ ย้อนไปที่ วัดถ้ำแก้วภาวนา นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาเหรียญมหาบารมีพระศรีอริยะวาระที่สอง ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังสายกรรมฐานทางแถบอีสานแห่งวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ ได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลาย ที่อยู่ภายในงาน ให้ระวังภัยครั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กล่าวถึงกรุงเทพมหานคร จะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ โดยแห่อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ตามที่เคยนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น น่าสะพรึงคำทำนายหลวงปู่ศิลา กล่าวว่าตุลา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร ควรอพยพไปอยู่บนเขาใหญ่ วันนี้หลังเกิดวิปโยคครั้งใหญ่ อาทิน้ำป่าไหลหลาก ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนืออย่างหนัก อีกทั้งน้ำเขื่อนจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่เร่งระบายปล่อยน้ำกันมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มกระทบหลายจังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขง เริ่มเอ่อล้นตลิ่งแล้ว และมวลน้ำต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่ากำลังเดินทางมาลงทะเล ซึ่งต้องผ่านพื้นที่ชั้นในของประเทศอีกหลายจังหวัด ซึ่งก็มีกรุงเทพมหานครด้วย ซึ่งอาจยังไม่ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตามคำทำนาย แต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ อาจจะทำให้หลายคนวิตกกังวลไปไม่มากก็น้อย ทางช่องของดีอีสานบ่ายKruchok จึงขอหยิบยกเอาคำสอนอันล้ำค่า ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยบารมีและเมตตา ท่านได้สั่งสอนศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไปไว้มากมาย มาใช้ในการดำเนินทางหรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เนื่องจากคำสอนของท่านล้วนที่จะเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้ ช่วยให้ผู้คนดำเนินชีวิตอย่างมีสติ รู้เท่าทันกิเลส ดังตัวอย่างคำสอนที่หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้ว่า ให้พากันทำความดี รู้จักการให้ทาน เรานี่ไม่เอาอะไรเห็นไหมล่ะ ใครมาหาก็ทานให้เขาหมด เขาให้เรามาเราก็ทานต่อ เมื่อรู้จักปล่อยวาง ท่านจะมีความสุข สร้างความดีความดีก็จะช่วยตน อันใดดีๆให้พากันสร้างโลด ชีวิตดีพูดดีทำดี ผลก็จะดีตามมา คาถาอาราธนาวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ให้ท่องนะโมสามจบแล้วว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปมุจสุ ให้สวดสามจบหรือเก้าจบ ความหมายของพระคาถามีอยู่ว่า มะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา บทนี้มีความหมายว่า ขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งหลาย ขอนอบน้อมวิมุตติธรรม ธรรมอันหลุดพ้นคือพระนิพพาน ราหุสุริยังจันทังปมุจสุ หมายถึง พระราหูคือโมหะ คือความมืด ครอบคลุมหุ้มโลก หุ้มจักรวาล บทนี้ภาวนาให้พระราหูคลาย ปลดปล่อย ให้ชีวิตสว่างไสวดังพระอาทิตย์ และพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ หลวงปู่ศิลาตั้งชื่อว่า คาถาพลิกแผ่นดิน และสิ่งที่จะต้องทำกับการสวดคาถาพลิกแผ่นดินของหลวงปู่ศิลา เพื่อนำทางชีวิตพาวิกฤตต่างๆได้ ก็ต้องประกอบไปด้วยสามอย่างที่หลวงปู่เน้นย้ำอยู่เสมอ นั่นก็คือ หนึ่ง หมั่นหา สอง หมั่นทำ สาม หมั่นทาน แล้วจะหลุดพ้นจากความจน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ